นี่ค่ะมาถวายแล้วค่ะ ชีสนะคะพี่คะ ถ้าเกิดมีใครมาหยิบไปตรงนี้น้ำตีมือจริงๆด้วยค่ะ ยังไม่มีใครมาหยิบไปใช่ไหมคะเจ้าที่ถ้ามีคนหยิบบอกหนูนะคะเดี๋ยวหนูรีบไปให้พี่เขามายุ่งเลยค่ะงั้นเปิดร้านเลยค่ะแล้วก็นี่ค่ะตั้งไม่ให้หยิบกล่องที่พื้นนะคะนะ แล้วใครเอาไก่มาวางทิ้งไว้คะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวก็ตีเลยค่ะ อย่าให้รู้นะคะนะ ฝีมือใครคะเมื่อกี้คะมีอยู่สองคนหน้าตาเหมือนกันด้วยค่ะจะโทษใครดีคะ โทษไม่ได้นะคะนะใช่ไหมคะเอาหลอดไฟมาเพิ่มนะคะนะ เอาติดไว้ตรงนี้เลยค่ะ ตกใจหมดเลยค่ะเมื่อกี้หน้าพี่เขามันลอยเข้าหน้าหนูเลยค่ะติดไว้ข้างนอกได้ไหมคะไม่ได้ค่ะงั้นติดไว้ในร้านนี้แล้วกันค่ะ อ๋อตรงนี้ก็ต้องเปิดอีกต่างหากนะคะนะ เปิดค่ะหลอดไฟนี่ติดตั้งง่ายๆนะคะนะแต่น้ำไม่ใช่คนใจง่ายนะคะนะดักไว้ก่อนค่ะแล้วทำไมพี่เขาทิ้งหลังไว้ทิ้งขว้างเลยล่ะคะเนี่ย อะไรกันนะคะนะคือพี่เขาสองคนเหมือนกับว่าเขาทำการไม่คุยกันนะคะเช่นเราหยิบดิวเทล่าไปเติมแล้วนะแล้วพี่เขาก็คือหยิบมาเติมต่อแล้วปรากฏว่าพอมันเต็มแล้วนะคะพี่เขาก็ทิ้งลังไว้ในกลางร้านเลยค่ะ เอายังไงดีคะเนี่ยจะบอกว่าไม่ให้ทิ้งกล่องไว้ใช่ไหมคะ โอเคค่ะไหนดูลูกค้าหน่อยสิคะ เคลียร์ของได้เร็วขึ้นเลยนะคะนะลูกค้าก็ทยอยออกหลักจากร้านไปนะคะนะ ต้องอย่างนั้นสิคะใช่ค่ะเดินออกเดินเข้าตามต่อออกตามประตูนะคะนะ แต่ประตูหัวใจจะเปิดให้ใครเนี่ยระวังไว้ดีๆนะคะนะโอเคค่ะดูจากความเรียบร้อยของร้านแล้วนะคะนะ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะคะนะแทรกตัวเข้ามาไม่ได้ค่ะเพราะน้ำนะแทรกใจใครไม่เป็นนะคะนะน้ำคิดว่าน้ำควรจะลองคิดถึงหลังสต็อกหลังร้านดูบ้างไหมคะ คือเหมือนกับว่าสินค้าที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมันก็เติมเรื่อยๆละค่ะจนกระทั่งมันครบแต่ว่าบางทีเนี่ยน้ำจะได้ไม่ต้องมาสั่งหลายรอบอะค่ะก็คือว่าพี่เขาเวลาเอาลังไปเก็บก็คือไปเก็บอยู่ในชั้นที่มันมีชื่อของมันอยู่แล้วอะค่ะ แค่รู้สึกว่าสต็อกมันเข้ายากนิดนึงค่ะคือต้องออกจากร้านรอบนึงแล้วก็ไปอยู่หลังร้านเลยอะสองคนนี่คือทันนะคะนะ ถ้ามีลูกค้ามากกว่านี้ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะคะนะเร็วๆหน่อยสิไม่มีอะไรทำค่ะเดินสั่งลูกน้องนะคะ เร่งเร็วๆหน่อยสิอีกนิดนึงน่าจะได้เวลาขยายร้านแล้วล่ะค่ะนะสวัสดีค่ะพี่คะ น้ำไม่มีที่ยืนค่ะร้านเล็กเกินไปนะคะนะงั้นน้ำเอาตัวเองมาสิงไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ค่ะแล้วก็ยืนคุยนะคะนะ ลูกค้ายังไม่อยากเข้าร้านมากกว่าเก่านะคะนะ